สบายดีท่านผู้ชมทุกท่านมื้อนี้ก็กลับมาพบกันใหม่แล้วเนาะไปกับบ่ไกลบ่ไก่ๆหรอไกลๆนี่แหละมาประมาณ2นาทีหรอนั่งรอท่าไปเบิ่งนี่แหละเพราะว่าอากาศก็บวกขังหมด้อนั่งอยู่ก้นรถเนาะเดี๋วเพาพอดีมันกินนี่นี่เน่โอ้ยเว้าบ่ทันสุดป่าน้อยนี่น่ะมันขยบเซื่อๆอยู่ขันตัวใหญ่มันกินบ่ธรรมดาเลยกองคงน้องคงน้องเลยเบสทีว่ามวนล่ะพุ่อนเราได้มาดึงนะ แต่คันเบ็ดคันนี้ก็มีอันอออออานาเอ,อ่อเอ็กซ์เพียรียรได้แล้วคบสนานเนาะเอ็กซ์เพียร์เรียรบ่มีฮักเส้นกระเบือห้าสิบบ่มีคาดอีกแต่อยู่อยู่ลูกเดียวนะป่าใหญ่เธอก็อยู่ลูกเดียวนะแต่ปีนี้เคยได้มาแล้วป่านจะตัวใหญ่ใช่ไหมแล้วก็ป่วยไปแล้ว มันดึงคอยนะป่าตัวนี้เนาะปลาน้อยได้แต่โบแมนปลาดุกเด็ดขาดคันปลาดุกกินมันเป็นตึกๆตึกๆตึกๆไปเลาดึงมากว่าตัวมันสั้นแล้วมันมันมันป้นไปนะออมไปต่ำสกับเอ็นนะแต่ว่าตัวนี้มันมายืดๆเลยเอาเกี้ยวเข้ามาเหมือนกันแล่มันต่ำสบายเลยลอยแบบสบายเลยขึ้นวันเป็นป่าโดเร่ไล่หัวถ้าเป็นป่าข้าวมันเที่ยบไปเทีนยมา นนเนาะเมนแ์ท่านเมนป่าดอยท่าแท่านว่าตัวน้อยเนาะกระโปรงเป็นยังน้อยใหญ่เขากระโปรงคือเก่าแต่ว่ากดมันแม่นสรางสิบสองขึ้นห้าสี่สิบเจ็ดเอาได้ต่ำกว่านั้นเอาบ่ได้สู้กว่านั้นเอาบ่ได้เนาะกดฎของบ่อนคือตึกเบ็ดนี่นะข้องรัดนี่ก็อยู่ทีป่ปรบเวณนี้ นี่กระแทกได้สั้นสุดๆซองเซนติเมตรพอดีแต่ว่ากัดปล่อยฮั่นแปลว่ายื้ไปดึงมายื้ไปดึงมาให้ฟัดฟืนมืันอาออกถ้าน้ำมันระบายอยู่ในอันปากมันกับอันฟัดฟืมนฮั่นแล้วมันจะบวชตายเอาไปบายนหน้า,นาพบกันใหม่ขอบใจหลาย